ดังสายฝนพรำให้ชื่นช่ำใจ ด้วยน้ำพระทัยเปี่ยมความการุณล้ำค่า สร้างความเข้มแข็งชุมชน ทุกคนร่วมแก้ปัญหา โดยความเมตตาพึ่งพา
บอกถึงพลังแห่งความจงรักภักดีที่พระองค์ได้สถา
ผูกพัน จากฟ้าประทาน เพื่อท้องถิ่นไทย เหมือนเป็นสายใยผูกใจเราไว้ด้วยกัน ให้รู้รักสามัคคี ให้มีจิตใจใฝ่ฝัน ช่วยกันรักกันเตือนกันให้ทำดี จะขอ ตั้งปณิธานด้วยใจ ยากเย็นเพียงใดเปลี่ยนใจไปท้อไม่มี เทิดไว้ รวมจิตรวมใจให้เต็มที่ วันนี้ พรุ่งนี้ตลอดไป ขวัญถุงเป็นทุน